รหัสดาว 78 รายงานตัวครับพฤหัสราชาโชคเสริมพลังราศีธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวถัดไปสำหรับท่านที่ชอบการเสี่ยงทายนะครับก็ติดตามกันจนถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ ไพ่สวยทีเดียวนะครับไพ่สวยเลยทีเดียว ครับสำหรับชาวราศีธาตุดินนะครับก็นะ จังหวะตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่พฤหัสเข้ามาเสริมพลังจริงๆนะครับ จังหวะที่เข้ามาเสริมพลังเนี่ยก็เรียกได้ว่าพอเหมาะพอเจาะแล้วครับนะพอเหมาะพอเจาะทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับก็ บอกได้เลยว่า หนักไปที่เรื่องงาน นะฮะเพราะว่ามันจะเป็นจังหวะเดียวกับการที่ดาวเสาร์เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพสุภะเนี่ยเขาจะมาอยู่ที่ภพการงานพอดีแล้วเขาส่งกำลังถึงนะพฤหัสซึ่งเป็นราชาโชคและราหูที่เป็นเทวีโชคซึ่งอยู่ที่ภพวินาศพอดีดังนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะฮะ ต้องเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมเลยนะฮะสำหรับการทำงานด่วนสำหรับการที่จะทำสิ่งต่างๆโดยที่แบบเหมือนไม่ได้เตรียมตัวมาแต่การได้รับผลดีนั้นผมบอกได้เลยว่ายิ่งไม่ตั้งใจเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งได้รับผลดีมากเท่านั้นก็คือไม่ต้องไปคาดการณ์นั่นนี่โน่นนะว่าจะได้อะไรยังไงเพราะว่าการที่เราจะได้รับผลดีในลักษณะซึ่งเป็นราชาโชคเนี่ยนะฮะมันเป็นอะไรที่เรียกว่ากะเกณฑ์ไม่ได้นะกะเกณฑ์ไม่ได้เพียงแต่ว่า สิ่งที่ทำจะต้องเป็นสิ่งที่เรียกว่าถูกต้องตรงตามกติกามีคุณธรรมเข้ามาร่วมด้วยก็จะยิ่งดีใหญ่นะครับคือไม่ได้ใช้วิธีซิกแซกนะฮะในแบบของราหูนะครับจริงอยู่ครับการที่ดาวพระราหูมาเป็นเทวีโชคนะฮะก็ในจังหวะที่เรียกว่าตัวดาวพระราหูเองเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานเหมือนกันคือการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย จะว่าไปแล้วบางครั้งเนี่ย มันเหมือนกับว่า เนื้องานเนี่ยมันจับต้องไม่ได้นะฮะแต่มันมีความสำคัญต่อคนอื่นๆต่อส่วนงานอื่นๆเพราะตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นภพการเงินของโลกนะครับดังนั้นการที่ตัวท่านทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองเรียกว่ามีเงินทองผ่านมือกันตลอดบางครั้งก็เป็นคนรับคนจ่ายบางครั้งก็เป็นคนจัดซื้อจัดจ้างนะฮะซึ่งต้องเกี่ยวข้องกับการตัดสินอกตัดสินใจอะไรเหล่านี้ดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่านะครับจะมีอะไรในลักษณะอย่างนี้เนี่ยมาให้ทำเนี่ยในจังหวะที่เรียกได้ว่าเยอะเลยนะครับเยอะเลยจริงๆประกอบกับจังหวะที่เรียกได้ว่าการที่มีเสามาช่วยบีบทำให้ มันมีเขาเรียกไงบังคับให้เจริญนะฮะความเจริญสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยไม่ได้ได้มาอย่างง่ายดายนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนภพสุภะเนี่ยเป็นดาวเสาร์แต่ ได้ดีแล้วผมบอกได้เลยว่า อยู่ทนกว่าชาวราศีอื่นๆมากมายนักดังนั้นเนี่ยอย่าน้อยอกน้อยใจว่าโอ้โหตัวจะทำอะไรทำไมมันได้ยากจังอะไรอย่างนี้มันยากก็จริงครับแต่มันทนกว่าคนอื่นมากเลยจริงๆนะผมขอยืนยันเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้อดทนนะครับสักนิดหนึ่งสู้ไปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ บอกจังหวะนี้นะครับจะดูแล้วเหมือนว่าเป็นราศีที่เรียกว่าเหมือนได้ส้มหล่นอ่ะผมมองอย่างนั้นนะเหมือนได้ส้มหล่นเพราะว่าอะไรที่เป็นสิ่งเก่าๆอะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆเป็นสิ่งที่ตกทอดมานะฮะโอกาสที่ท่านจะได้เนี่ยบางครั้งเนี่ยสิ่งที่ท่านจะได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกไง มันเหมือนเป็นของของท่านในอดีตชาติ มันจะตกทอดมาถึงสู่ตัวท่านเนี่ยผ่านรูปแบบผ่านวิธีการต่างๆมันไม่ใช่เหมือนกับเรื่องของการเหมือนได้รับมรดกหรืออะไรเท่านั้นนะมันมีอะไรที่เรียกได้ว่าซับซ้อนแล้วก็คาดไม่ถึงมากกว่านั้นจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็ เรียกว่าเต็มตัวไว้เถอะครับนะสำหรับการที่จะได้รับผลดีได้รับสิ่งที่ดีๆนะฮะแต่อันนี้มันก็กะเกณฑ์ไม่ได้เหมือนกันนะว่ามันจะมาเมื่อไหร่เพราะความเป็นราชาโชคนี่แหละนะฮะมันก็เลยบอกว่าเอ๊ะแล้วตกลงนี่มันจะเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าเราจะกะเกณฑ์กันได้ไหมอะไรได้ไหม ผมว่า บางทีมันก็อาจจะมีทรายบางอย่างนะในการที่จะเห็นเพราะว่า ไอ้การที่มันจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการได้มาในลักษณะนี้แบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะมีลางบอกเหตุมีคนบอกข่าวอะไรทำนองนั้นมาล่วงหน้าก่อนนะครับไม่ใช่แบบว่าไม่รู้เหนือรู้ใต้เลยหรอกนะครับยิ่งมีจังหวะเรื่องราวอะไรต่างๆซึ่งตัวท่านเองเนี่ยความที่ตัวท่านเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทความรักให้กับคนในครอบครัวเรียกว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอ้โห สุดยอดอ่ะความที่จะทำอะไรทุ่มเทให้กับบุตรบริวารลูกหลานอะไรต่างๆเหล่านี้ทำนี่จนแบบเห็นแล้วเหนื่อยแทนนะฮะบอกเลย <laughs> เห็นแล้วเหนื่อยแทนจริงๆเพราะความรักในญาติมิตรพี่น้องของท่านเนี่ยคือท่านรักสุดๆจริงๆกับเพื่อนท่านก็รักมากกับญาติท่านก็รักมากยิ่งกับพี่น้องนี่โอ้โหยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะเรียกได้ว่า ถึงไหนถึงกันเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ย การที่ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยจะได้รับสิ่งที่ดีๆนะฮะหรือเป็นสิ่งที่ได้ตกทอดมาเนี่ยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่าสมเหตุสมผลนะผมมองอย่างนี้เลยจริงๆคือราศีอื่นนี่บางทีก็จะตกสิ่งที่มันเขาเรียกไงได้ตกทอดหรือได้เป็นผลประโยชน์มาในหมู่ ญาติมิตรพันธุอะไรเงี้ยมันยังดูแล้วไม่มีเหตุนะแต่สำหรับชาวลัคนาราศีกันแล้วผมบอกได้เลยว่ามันมีเหตุจริงๆเพราะท่าน ทำดีมาอย่างต่อเนื่องเพราะท่านได้เสียสละมาอย่างต่อเนื่องคือความเสียสละในการที่ท่านจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลครอบครัวนี่ผมบอกได้เลยนะไม่มีใคร สู้ชาวลัคนาราศีกันไปได้เลยนะครับอันนี้ต้องยกนิ้วให้ว่าเป็นที่หนึ่งจริงๆเป็นที่หนึ่งจริงๆนะครับนะฮะขอแสดงความยินดีด้วยกับสิ่งที่จะได้รับ เอาละครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับโอ้โห บอกได้เลยนะครับเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันอีหลอกถอกแถกมานานแล้วครับ <laughs> บอกจะดีก็ไม่สุดสักทีขนาดจังหวะดาวประจำตัวมาเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยยังรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยก็ยังมีช่วงที่เรียกว่า อึดๆอัดๆอยู่เพราะมันจะมีช่วงที่แบบว่าดาวมันทยอยเข้าภพวินาศในช่วงท้ายๆปีเนี่ยโอ้โหทำให้อึดอัดขึบขับมากกว่าจะออกจากภพวินาศกันหมดเนี่ยต้องต้นปีแล้วจริงๆเอา พอจังหวะที่เรียกได้ว่าพระหัสมาเป็นราชาโชคคราวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นราชาโชคธรรมดาอันนี้เนี่ยได้องค์เกณฑ์ด้วยนะเป็นอัมพุเกณฑ์นะฮะดังนั้นนี่ผมบอกได้เลยว่าการที่ได้องค์เกณฑ์เนี่ยนะฮะเป็นอัมพุเกณฑ์อยู่แล้วก็เป็นราชาโชคอยู่ในภพพันธุเนี่ย บ้าน รถมีโอกาสได้จริงๆนะครับแล้วก็เรียกว่าไม่ใช่ว่าได้ยากเลยนะครับจริงอยู่อาจจะไม่ใช่ได้มาฟรีๆแต่ก็คืออะไรที่ท่านเล็งไว้ท่านจะมีทุนมีรอนในการที่เรียกว่าจะไปทำให้ได้มาทำให้เรียกว่ามีโอกาสที่ได้ สิ่งที่เรียกว่าเป็นของต้องประสงค์ของตัวท่านแล้วก็ในจังหวะเดียวกันเนี่ย ดาวประจำตัวของท่านเองเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในภพกดุมภะด้วยดังนั้นเนี่ยการที่ตัวท่านเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรื่องของการเงินการทองโดยตรงเนี่ยอยู่ในเรือนของราหูนะฮะซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ของตัวท่านเองเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่า คราวนี้เนี่ยอะไรที่ท่านเล็งๆเอาไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ยิ่งกว่าเป็นไปได้ซะอีกไอ้การที่ท่านรอโอกาสดีๆมาตั้งนานโอ้บางในช่วงหลังๆรอกันมาหลายปีนะเพราะว่าจังหวะดาวมัน <laughs> แน่นอนนะครับตัวแม้แต่ดาวประจำตัวของตัวเองก็ยังต้องผ่านจังหวะวินาศมาเลยนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นโอกาสของท่าน เป็นช่วงที่เรียกได้ว่าฟ้าเปิดนะครับการที่พฤหัสราชาโชคมาคราวนี้นี่ถือว่าเสริมพลังนะฮะให้กับชาวลัคนาราศีมังกรคือถ้าเทียบกันใน3ราศีธาตุดินแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามังกรเนี่ยถือว่ามาที่หนึ่งเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่า ได้องค์เกณฑ์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นองค์เกณฑ์ที่เรียกได้ว่าเป็นองค์เกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ พันธุนะฮะดังนั้นเนี่ยอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องที่เป็นข้าวของชิ้นใหญ่เป็นข้าวของราคาแพงนะฮะเป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูงเนี่ยตัวท่านจะได้มีโอกาสหยิบมีโอกาสจับโอ้โห มองเขามานานฮะ <laughs> เท่านี้ถึงโอกาสของตัวท่านบ้างก็ขอแสดงความยินดีไว้ด้วยณที่นี้จริงๆเลยครับผม ครับสำหรับท่านที่ มีปัญหามีคำถามอะไรอยู่ในใจนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเลือกไพ่มา1กองจากกองทั้ง4นี่แหละครับผมนะตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับคำพยากรณ์ก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเอาเรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่1นะครับก็เรียกได้ว่ามันเป็นความอบอุ่นของครอบครัวจริงๆครับ คือบ้านเรือนหรือครอบครัวในลักษณะที่เนี่ยนะฮะหายากนะฮะในปัจจุบันนี้ยิ่งหายากเรื่อยๆบ้านเรือนหรือครอบครัวที่มีคนอยู่ด้วยกันถึง3ชั่วอายุคน มีการถ่ายทอดเรื่องราวมีการถ่ายทอดความรู้นะครับเรียกได้ว่ามีการเก็บออมมีการ เรียกสะสมทุนเอาไว้เนี่ยให้คนรุ่นต่อไปทั้งทุนทางปัญญาและทุนทางการเงินดังนั้นเนี่ยก็จะมองได้เลยว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเป็นชีวิตที่เรียกได้ว่า ประสบความสำเร็จดังนั้นเนี่ยแนวทางอะไรที่เดิมเนินเดินมาก็จะเป็นในลักษณะที่เรียกว่าสำหรับอนาคตที่มั่นคงสำหรับความอบอุ่นของครอบครัวจริงๆนะฮะเห็นภาพอย่างนี้แล้วก็บอกได้เลยว่าดีใจนะครับดีใจเป็นภาพที่เรียกได้ว่า เริ่มหาได้ยากในปัจจุบันนะฮะก็ขอแสดงความยินดีสำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ด้วยนะครับสำหรับที่เลือกไพ่กองที่2นะครับโอ้โหชีวิตยังต้อง เผชิญกับ เรื่องราวอะไรต่างๆอีกพอสมควรเนื่องจากตัวท่านเองก็เป็นคนที่เรียกได้ว่ามีอุดมการณ์นะครับมีความคิดความอ่านชัดเจนนะฮะก็ทำให้เรียกได้ว่าจะต้องเข้าไป เผชิญกับ เรื่องราวความยากลำบากกันอยู่นะบางทีเนี่ยโอ้ก็ต้องไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นนะครับไปเผชิญกับเรื่องราวอะไรต่างๆแต่ท่านเป็นนักสู้ครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่กลัวใครนะครับในเรื่อง ชีวิตรักเนี่ยก็เลยออกจะดูไม่ค่อยจะมีความโรแมนติกสักเท่าไหร่นะครับเพราะตัวท่านเองก็ดูเป็นขาลุยเสียเหลือเกินนะครับดังนั้นเนี่ยก็คงจะต้องลุยกันอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะต้องกลับมาหาอะไรที่เป็นเรื่องที่เป็นความมั่นคงของครอบครัวเป็นเรื่องของความรักบ้างนะครับตอนนี้ถ้าอยากลุยก็คงจะต้องปล่อยให้ลุยกันไปก่อนนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะครับ ทำอะไรนี่ไม่ต้องมีการเตรียมการมากครับ รู้คร่าวๆก็พอว่าจะทำอะไรเสร็จแล้วไปด้นเอาข้างหน้าเลยนะครับก็ แหมชีวิตนี้โลดโผนนะครับชีวิตนี้โลดโผนนะฮะเรียกได้ว่าภาพลักษณ์ความสำเร็จหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าคนอื่นมองมานี่น่าอิจฉา ว่าได้มีชีวิตแบบนี้ได้ทำอะไรแบบนี้โดยที่เรียกได้ว่าไม่ต้องมีเหมือนกับไม่ต้องกังวลอะไรเลยแต่ ในตัวของท่านเองเนี่ย <laughs> คือถึงจะแบบว่าชอบโลดโผนโจรทะยานอะไรยังไงเนี่ยแต่ก็ยังชอบความเขาเรียกอะไรมีหลักมีแหล่ง มีความมั่นคงอยู่ขั้นหนึ่งนะฮะดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าการทำตัวกับสิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยบางทีเนี่ยมันสวนทางกันอยู่บ้างเหมือนกันนะอาจจะมีบ้านไว้เป็นที่เก็บของก็ได้นะอะไรทำนองนั้นนะครับก็ขอให้สนุกกับชีวิตให้เต็มที่นะครับผม สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่4นะครับก็เรียกได้ว่าการทำงานการมีชีวิตอยู่ของท่านเนี่ยโดดเดี่ยวไม่ได้ครับการทำอะไรลำพังเนี่ยสำหรับตัวท่านแล้วเนี่ยถือว่าเคว้งคว้างทีเดียวนะจำเป็นจะต้องทำงานร่วมกับทีมเวลาอยู่ในทีมเนี่ยนะฮะท่านจะเป็นคนสำคัญเวลาอยู่ในทีมเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าท่านจะทำอะไรนะฮะแล้วคือเหมือนกับว่าแต่ละคนในทีมเนี่ยก็จะทำงานหน้าที่อย่างสอดประสานกันโดยที่มีตัวท่านเนี่ยเป็นแกนหลักนะฮะเป็นแกนสำคัญเป็นมันสมองเป็นความคิดนะครับที่จะขับเคลื่อนเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยให้ไปสู่ความสำเร็จได้นะฮะ แต่เวลาไปอยู่เดี่ยวๆนี่ลำบากเลยนะเพราะว่ามันดูเหมือนจะเคว้งคว้างๆยังไงก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดอยู่เป็นทีมแล้วก็โอเคเลยดังนั้นเนี่ยหากรู้ nature ของตัวเองในลักษณะนี้แล้วเราก็ทำอะไรเนี่ยอย่าแยกไปทำเป็นอันขาดนะครับยังไงก็ต้องมีทีมงานมีอะไรต่างๆด้วย สำหรับชาวลัคนาราศีธาตุดินทั้ง3นะครับพฤษภกันย์มังกรนะครับก็ล้วนแล้วแต่มีจุดเด่นข้อดีที่จะได้รับกันเนี่ยเรียกว่าแตกต่างกันไปตามความมากน้อยนะครับบางคนก็อาจจะต้องสู้หน่อยนะฮะอย่างราศีพฤษภเขาก็ต้องสู้งานราศีกันก็ยังมีโอกาสที่จะได้ทำได้รับผลดีส่วนมังกรนั้น อัมพุเกณฑ์ครับผมขอแสดงความยินดีกับทุกราศีครับ